คำเตือนไม่ควรรับชมคลิปนี้ในขณะที่กำลังรับประทานอาหาร 10 เหตุผลที่คุณต้องกลัวแมลงวัน จากการสำรวจในปี 2016 ประมาณ 25% ของผู้ที่ตอบแบบสอบถาม ได้บอกว่าพวกเขากลัวแมลง และในโลกของแมลงนั้น แมลงวันก็ถือเป็นสัตว์ที่น่ารังเกียจที่สุดชนิดหนึ่ง และหนอนแมลงวันก็ถือเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่าขยะแขยงสำหรับใครหลายๆคน ซึ่งพวกมันอยู่รอบตัวเราตลอดเวลา และพวกมันก็สามารถกัด และเป็นพาหะแพร่เชื้อโรคได้ อีกทั้งแมลงวันบางชนิด เช่นแมลงวันตัวเบียน ก็มีชื่อเสียงในเรื่องการฝังตัวอ่อนของพวกมัน ลงไปในร่างกายของมนุษย์ แต่ถ้าคุณยังไม่แน่ใจว่าสมควรที่จะกลัวแมลงวันหรือไม่ ลองมาดูสิ่งที่น่ากลัวอื่นๆของแมลงวัน ไปพร้อมๆกันในคลิปนี้ และนี่คือ 10 เหตุผลที่คุณต้องกลัวแมลงวันครับ เหตุผลที่ 10 แมลงวันกินอ้วกตัวเอง หากคุณเคยดูภาพยนตร์เรื่อง The Fly ไอ้แมลงวัน สยองพันธุ์ผสมของเดวิดโคลเนนเบิร์ก คุณอาจจะได้เรียนรู้รายละเอียด เอฟเฟกต์พิเศษในยุค 80 อย่างละเอียด ว่าแมลงวันกินอาหารแบบไหน อย่างไรก็ตาม ในโลกแห่งความเป็นจริง แมลงวันมันไม่ได้มีปากสำหรับเคี้ยว เหมือนกับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทั่วไป ดังนั้นพวกมันจึงจะอ้วกเอาสิ่งต่างๆในท้องออกมา เพื่อให้กรดในกระเพาะอาหารทำการย่อยอาหารจากภายนอก ก่อนที่พวกมันจะใช้ปากที่เหมือนหลอด ดูดกลืนอ้วกกลับเข้าไป ในชีวิตจริง แม้ว่ามันจะเป็นสิ่งเล็กๆ แต่แมลงวันก็ทำสิ่งนี้อย่างต่อเนื่อง แทบทุกครั้งที่พวกมันบินลงมา รวมไปถึงบนตัวคุณ หรืออาหารที่คุณกินด้วย โดยแมลงวันจะอ้วกออกมาเป็นฟอง เพราะเห็นได้ชัดว่ากระเพาะของมันค่อนข้างเล็ก อีกทั้งการอ้วกของแมลงวันก็จะช่วยให้พวกมันสามารถคายน้ำบางส่วนในตัวออกไป และเมื่อในตัวมีน้ำน้อยลง ก็หมายความว่าแมลงวันจะสามารถกินอาหารได้มากขึ้น เหตุผลที่ 9 แมลงวันตัวเบียนอาจวางไข่ในตาของคุณ แมลงวันตัวเบียนหรือบอท fly แมลงวันเหล่านี้สามารถวางไข่ในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมต่างๆ รวมไปถึงมนุษย์ด้วย ซึ่งตัวอ่อนของพวกมันคือปรสิตที่จะฟักตัวภายในร่างของ host บางชนิดเติบโตในเนื้อ และบางชนิดเติบโตในลำไส้ จากนั้นตัวอ่อนเหล่านี้ก็จะค่อยๆขยายใหญ่ขึ้น ซึ่งเป็นอะไรที่น่ากลัวและน่าขนลุก และมันก็จะอาศัยในตัว host ต่อไป จนกว่ามันจะถูกเอาออก หรือไม่ก็กระดิกตัวหลุดออกมาเอง และที่แย่ไปกว่านั้น ตัวอ่อนของแมลงวันตัวเบียนบางชนิด มันไม่ได้ต้องการที่จะเติบโต เฉพาะที่แขนหรือขาเท่านั้น สายพันธุ์ของแมลงวันตัวเบียน เช่นแมลงวันตัวเบียนรัสเซีย เป็นที่ทราบกันดีว่าพวกมันจะฝังไข่ไว้ในดวงตาของมนุษย์ โดยภาวะที่เกิดขึ้นนี้ถูกเรียกว่าโรคตัวอ่อนแมลงวันเข้าตา หรือจักษุวิทยาภายใน ซึ่งอาจจะทำให้ตาบอดได้ โดยในปี 2022 แพทย์ผู้เชี่ยวชาญในฝรั่งเศส ต้องผ่าตัดเอาหนอนจำนวน 12 ตัว ออกมาจากเนื้อเยื่อชั้นนอกของลูกตาของชายคนหนึ่ง ซึ่งการดึงเป็นเรื่องที่ยาก เพราะหนอนจะมีเดือยแหลม เพื่อป้องกันการถูกดึงออกมา เหตุผลที่ 8 แมลงวันตัวเมียมีองคชาต หลายท่านอาจจะยังไม่ทราบว่าแมลงวันผสมพันธุ์กันอย่างไร ซึ่งแมลงวันโดยทั่วไปจะมีการเจริญเติบโตแบบสมบูรณ์ โดยจะประกอบไปด้วย 4 ระยะ ได้แก่ระยะไข่ ระยะตัวอ่อนหรือหนอน ระยะดักแด้ และระยะตัวเต็มวัย ซึ่งแมลงวันจะสามารถผสมพันธุ์ได้ หลังจากเป็นตัวเต็มวัย แค่เพียง 18-30 ชั่วโมงเท่านั้น โดยการวางไข่ พวกมันจะอาศัยกลิ่นเป็นตัวนำทาง ซึ่งสามารถวางไข่ได้ ครั้งละประมาณ 120 ฟอง โดยไข่แมลงวันจะมีระยะฟักตัวภายใน 6-12 ชั่วโมง แต่ที่บราซิลมีแมลงวันที่อาศัยอยู่ในถ้ำซึ่งเป็นที่รู้จักกันในชื่อนีโอโทกลาคูวาตาโดยแมลงวันสายพันธุ์นี้พวกมันจะผสมพันธุ์กันด้วยวิธีการที่คาดไม่ถึง ซึ่งแทนที่ตัวผู้จะมีองคชาตทว่าองคชาตมันกลับไปอยู่ที่ตัวเมีย และตัวเมียก็จะใช้องคชาตที่มีหนามแหลมทิ่มแทงเข้าไปในตัวผู้ เพื่อให้ยึดติดอยู่ได้โดยไม่หลุดออก และหลังจากที่พวกมันเกาะติดอยู่ร่วมกัน เป็นเวลา 40-70 ชั่วโมง ตัวผู้ก็จะส่งถุงสเปิร์มเพื่อไปปฏิสนธิกับตัวเมีย และหากคุณพยายามดึงพวกมันออกจากกัน ก่อนที่การผสมพันธุ์จะเสร็จสิ้น การยึดติดแน่นของตัวเมีย จะทำให้ตัวผู้ขาดครึ่ง เหตุผลที่ 7 แมลงวันสามารถอยู่รอดในหลุมศพได้หลายชั่วอายุ ด้วยชื่อ Coffin Flies หรือแมลงวันโลงศพ มันก็ฟังดูน่าขนลุกอยู่ไม่น้อย โดยแมลงวันโลงศพเป็นแมลงวันหลังค่อมชนิดหนึ่ง และใช่ แมลงวันตัวเล็กๆเหล่านี้ พวกมันมีความหิวกระหายซากสัตว์ ซึ่งอาจจะรวมไปถึงซากศพมนุษย์ด้วย โดยแมลงวันโลงศพจะสามารถพบได้ในโลงศพที่ถูกฝัง และพวกมันก็จะกินซากเน่าเสียในโลงศพ ซึ่งพวกมันสามารถขุดลึกลงไปในดินเพื่อหาอาหารได้ลึกถึง 180 เซนติเมตร และนั่นก็เทียบเท่ากับการที่มนุษย์ขุดดินลึกลงไป 3 กิโลเมตร เมื่อแมลงวันเข้าไปในโลงศพแล้ว พวกมันจะวางไข่ และหนอนแมลงวันก็จะเริ่มชอนไชกินซากศพนั้นๆ และดูเหมือนว่าพวกมันจะชอบกินเนื้อที่ไม่ติดมัน มากกว่าในส่วนที่เป็นไขมัน อีกทั้งพวกมันยังสามารถผสมพันธุ์ได้หลายชั่วอายุ ภายในโลงศพที่ปิดมิดชิด โดยแมลงวันจะกินอาหารบนซากศพไปเรื่อยๆ จนกว่าจะไม่มีอะไรเหลือให้พวกมันกิน โดยได้มีการพบห้องใต้ดินแห่งหนึ่ง ที่มีคนสังเกตเห็นแมลงวัน บินอยู่ข้างนอกจำนวนมาก และเมื่อเปิดดูก็ต้องถึงกับผงะ เมื่อพบว่าข้างในมันเต็มไปด้วยหนอนและแมลงวัน ซึ่งพวกมันสามารถแพร่พันธุ์อยู่บนซากศพที่นี่ได้นานถึง 18 ปี เหตุผลที่ 6 แมลงวันสามารถแพร่เชื้อแบคทีเรียและโรคร้ายแรงได้ แม้ว่าแมลงวันบ้านจะน่ารำคาญ แต่ถ้าคุณต้องไปอยู่อาศัยร่วมกับแมลงวันดูดเลือด เช่นแมลงวันม้าและแมลงวันกวาง คุณจะรู้สึกคิดถึงแมลงวันบ้านที่น่ารังเกียจแน่นอน เพราะแมลงวันดูดเลือดเหล่านี้ พวกมันจะกัดคุณและสร้างความเจ็บปวด ก่อนที่พวกมันจะดูดเลือดคุณ และหากคุณโดนพวกมันรุมกัดเป็นฝูงในการเดินป่า คุณก็จะต้องกลับบ้าน พร้อมกับบาดแผลที่น่ากลัว แต่นอกจากความเสียหายทางกายภาพแล้ว แมลงวันดูดเลือดเหล่านี้ยังเป็นพาหะนำโรคร้ายทุกชนิด เนื่องจากแมลงวันกลุ่มนี้มีความใกล้ชิดกับสัตว์มากๆ พวกมันจึงสามารถนำโรคจากสัตว์มาสู่คนได้โดยตรง โดยที่เชื้อจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆ ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบปรสิตหรือในรูปแบบเชื้อแบคทีเรีย เช่นโรคแอนแทรกซ์ อหิวาตกโรคหมู ทูลารีเมีย หรือโรคไข้กระต่าย อนาพลาสโมซิสโคกระบือ และโรคลาม เหตุผลที่ 5 แมลงวันกินกระดูกได้ คุณอาจจะมองว่าฮัมมิงบลูคในวันพีซผู้ที่กินผลปีศาจโยมิโยมิ หรือผลคืนชีพ มนุษย์โครงกระดูกผู้นี้เขาจะไม่มีวันตาย โยโฮโฮโฮไม่ใช่เสมอไปในโลกแห่งความเป็นจริง ถ้าบลูคได้รู้จักกับแมลงวัน ในขณะที่แมลงวันโลงศพชอบกินเนื้อไม่ติดมันทว่าเจ้าแมลงวันที่ถูกเรียกว่า bone skipper กลับเลือกกินในสิ่งที่ตรงกันข้าม นั่นคือพวกมันเลือกที่จะกินกระดูก และพฤติกรรมของพวกมันก็ค่อนข้างที่จะโดดเด่นกว่าแมลงวันสายพันธุ์อื่นๆ เพราะพวกมันไม่เพียงแต่จะชอบกินไขกระดูกของซากสัตว์ที่กระดูกหักเท่านั้นทว่าพวกมันยังมีความว่องไวและคล่องตัวสูงในช่วงฤดูหนาว ซึ่งจะแตกต่างจากแมลงวันชนิดอื่นๆ ที่ชอบอากาศร้อนหรืออบอุ่น Bone skipper เหล่านี้พวกมันมีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Thyreophora xenophila พวกมันมีหัวกลมสีเหลืองส้มที่โดดเด่น และนั่นก็ได้ทำให้พวกมันถูกมองเห็นได้อย่างชัดเจน โดยแมลงวันชนิดนี้เคยถูกคิดว่าสูญพันธุ์ไปแล้วกว่า 100 ปี และเคยถูกคิดว่าเป็นแมลงวันชนิดแรกที่ถูกมนุษย์ทำให้สูญพันธุ์ อย่างไรก็ตาม พวกมันได้ถูกค้นพบอีกครั้งในปี 2009 เหตุผลที่ 4 การอ้วกของแมลงวันอาจแย่กว่าการถูกแมลงวันกัด เราเคยพูดถึงเรื่องการอ้วกของแมลงวันไปแล้วในเหตุผลก่อนหน้านี้ อย่างไรก็ตาม ยังมีเหตุผลอีกมากมายที่จะพูดถึงเกี่ยวกับอ้วกของแมลงวัน ตัวอย่างเช่น นอกจากมันจะน่าขยะแขยงมากแล้ว มันยังอาจจะเป็นอันตรายมากๆอีกด้วย ซึ่งอาจจะมากกว่าที่พวกเราส่วนใหญ่ตระหนัก จากการวิจัยพบว่าแมลงวันบ้านทั่วไป มีความเชี่ยวชาญในการทำให้คนป่วย มากกว่าแมลงวันสายพันธุ์อื่นๆ แม้ว่าการวิจัยส่วนใหญ่เกี่ยวกับแมลงวัน และโรคที่เกิดจากแมลงวันนั้น จะมุ่งเน้นไปที่การกัดของแมลงวัน อย่างไรก็ตามอ้วกของแมลงวันบ้านอาจเต็มไปด้วยแบคทีเรียที่มาจากอุจจาระ ซากศพ อาหารเน่าเสีย และสิ่งปฏิกูลต่างๆดังที่เราได้ทราบกันไปแล้วว่าแมลงวันมันอ้วกเป็นฟอง และนั่นก็คือที่มาของปัญหา เพราะฟองในอ้วกนี้จะทำให้แบคทีเรียอยู่รอดได้ตลอดเวลา ดังนั้นเมื่อใดก็ตาม ที่คุณเห็นแมลงวันบนจานอาหาร บนเฟอร์นิเจอร์ หรือแม้แต่บนตัวคุณ ใช่ พวกมันกำลังอ้วก ซึ่งได้มีหลักฐานบางอย่าง ที่ได้แสดงให้เห็นว่าแมลงวันอาจช่วยขยายพันธุ์แบคทีเรียที่ดื้อต่อยาปฏิชีวนะได้ จนทำให้ยากต่อการจัดการกับความเจ็บป่วยที่พวกมันก่อขึ้น เหตุผลที่ 3 แมลงวันบางสายพันธุ์วิวัฒนาการได้เร็วมาก โดยทั่วไปแล้วแมลงจะปรับตัวได้ดีในทุกๆที่และในทุกๆสภาพแวดล้อม นั่นเป็นเพราะส่วนหนึ่ง แมลงสามารถใช้ประโยชน์จากวิวัฒนาการได้ดีกว่ามนุษย์ ซึ่งแมลงวันบ้านจะมีอายุยาวนานที่สุดในหมู่มวลแมลงวัน นั่นคือประมาณ 1 เดือน และพวกมันสามารถแพร่พันธุ์ได้มากถึง 6 ครั้งใน 1 เดือน ดังนั้นใน 1 เดือน พวกมันจึงสามารถมีสมาชิกได้ 5 รุ่น หรือ 60 รุ่นใน 1 ปี วิวัฒนาการอาจใช้เวลาหลายล้านชั่วอายุในการเปลี่ยนแปลงสายพันธุ์อย่างถาวรและมีความหมาย ดังนั้นหากมนุษย์มีอายุ 30 ปี ก็จะต้องใช้เวลาถึง 30 ล้านปีในการพัฒนาสายพันธุ์ทว่าในทางกลับกัน แมลงวันจะใช้เวลาราวๆ 16,000 ปีในการวิวัฒนาการ และนั่นก็หมายความว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เร็วกว่ามนุษย์มาก อย่างไรก็ตาม แมลงวันบางสายพันธุ์สามารถวิวัฒนาการได้อย่างรวดเร็ว ที่สวนสาธารณะเซ็นทรัลพาร์คและที่สวนสาธารณะพรอสเปกพาร์คในนิวยอร์กที่นั่นมีสายพันธุ์แมลงวันเป็นของตัวเอง ซึ่งจะไม่สามารถพบเห็นได้จากที่ไหนอีกแล้วบนโลก โดยแมลงวันสายพันธุ์นิวยอร์กได้วิวัฒนาการตัวเอง ในอุจจาระของเป็ดและห่าน ที่ได้รับอาหารเฉพาะจากนักท่องเที่ยวที่มาที่นั่น เหตุผลที่ 2 แมลงวันรับรู้โลกช้ากว่าเรามาก แน่นอนว่าเราทุกคนเคยมีประสบการณ์ ที่แมลงวันบินเข้ามารบกวนโสตประสาท และยิ่งคุณพยายามปัดมันออกไปเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งสร้างความรำคาญมากขึ้นเท่านั้น ซึ่งแน่นอนว่าแมลงวัน พวกมันมีความชำนาญในการหลีกเลี่ยงการโจมตี ดังนั้นเมื่อคุณพยายามตบแมลงวัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งด้วยมือเปล่า คุณก็มักจะล้มเหลวทุกครั้งไป นั่นเป็นเพราะพวกมันเร็วเกินไป หรือนั่นเป็นผลมาจากความช้า จากการทำงานของสมองของพวกมันกันแน่ นอกจากการปรับตัวทางกายภาพทุกรูปแบบที่ทำให้แมลงวันมีความรวดเร็วในการบินแล้ว อาจจะเป็นเรื่องยากที่จะเชื่อว่าสมองของแมลงวันนั้นดีกว่าสมองของมนุษย์มาก แต่ช้าก่อน มันดีกว่าเฉพาะในแง่ของการรับรู้ที่เร็วกว่ามนุษย์ถึง 6 เท่า อย่างไรก็ตาม สมองของพวกมันมีอัตราความล้าของตา หรือจำนวนภาพที่สมองสามารถประมวลผลได้ต่อวินาทีที่ต่ำมาก และนั่นก็หมายความว่าแมลงวันพวกมันอาศัยอยู่ในโลกที่ช้ากว่าโลกของเรามาก และเมื่อคุณตวัดมือให้เร็วที่สุด เท่าที่คุณจะทำได้ เพื่อหวังที่จะตบมันให้ตายคามือ แมลงวันจะสามารถรับรู้ถึงการเคลื่อนไหวของคุณล่วงหน้า ในขณะที่มันจะบินช้ากว่าโลกของคุณ และถ้าหากคุณยังไม่เข้าใจ ให้คุณลองนึกถึง Quicksilver หรือ The Flash เหตุผลที่ 1 แมลงวันหุ่นยนต์อาจกำลังสอดแนมคุณ หากแมลงวันในโลกแห่งความเป็นจริง มันยังน่ากลัวไม่มากพอ วิทยาศาสตร์ก็ได้พยายามอย่างเต็มที่ที่จะเลียนแบบและปรับปรุงพวกมัน ด้วยแมลงวันหุ่นยนต์ที่สามารถตอบสนองวัตถุประสงค์ที่หลากหลายโดยรวมบนโลก มหาวิทยาลัยวอชิงตันได้สร้างแมลงวันหุ่นยนต์ขึ้นมา โดยหวังว่าเทคโนโลยีนี้จะช่วยให้เข้าถึงสถานที่ที่มีขนาดเล็กจิ๋วเกินกว่าที่มนุษย์จะเข้าถึงได้ เช่นการค้นหาและกู้ภัย รวมไปถึงการรั่วไหลของก๊าซ อย่างไรก็ตาม แมลงวันหุ่นยนต์ตัวเล็กๆเหล่านี้ มันถูกมองไปถึงหน้าที่อันไม่พึงประสงค์ เช่นการสอดส่องและดักฟัง ซึ่งผู้ไม่หวังดีจะสามารถควบคุมแมลงวัน และใช้มันเพื่อเป็นสายลับได้ นอกจากแมลงวันแล้ว ยังมีหิ่งห้อยหุ่นยนต์ที่ถือเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรม ในโลกของแมลงหุ่นยนต์บินได้ โดยพวกมันได้รับการออกแบบมาเพื่อการช่วยเหลือภัยพิบัติ โดยแสงของหิ่งห้อยจะถูกใช้เป็นรูปแบบการสื่อสาร เพื่อประสานความพยายามในการช่วยเหลือให้ดียิ่งขึ้น เช่นเวลาที่หุ่นยนต์ตรวจพบคนที่กำลังติดอยู่ในอาคารที่ถล่ม โดยการออกแบบและการแก้ไขจุดบกพร่องต่างๆ ได้รับการพัฒนามาเป็นเวลาหลายปีแล้ว ซึ่งเป็นเพียงเรื่องของเวลา ก่อนที่หุ่นยนต์แมลงวันจะถูกนำมาใช้งานทั่วไป หรือไม่ พวกมันก็อาจจะถูกใช้อยู่แล้ว